สถานการณ์ราคาสินค้าขณะนี้โดยเฉพาะกลุ่มอาหารมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องทำให้กระทรวงพาณิชย์คาดการณ์อัตราเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะอยู่ในระดับต่ำขยายตัวเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า และภาพรวมทั้งปีไม่น่าจะเกินร้อยละสอง ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าภาพรวมราคาสินค้าตั้งแต่ต้นปีชะลอตัวลงต่อเนื่องโดยเฉพาะหมวดอาหารที่มีผลต่อผู้บริโภคมากที่สุดสะท้อนได้จากตัวเลขเงินเฟ้อไทยในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง และชะลอตัวลงต่อเนื่องจนล่าสุดในเดือนเมษายนขยายตัวเพียงร้อยละ สองจุดหกเจ็ด และคาดการณ์ว่าในเดือนพฤษภาคมที่จะมีการสรุปตัวเลขในสัปดาห์หน้าอัตราเงินเฟ้อจะเป็นอัตราที่ขยายตัวต่ำอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า เป็นไปในทิศทางที่ดีและถือเป็นอัตราที่ต่ำสุดของอาเซียนและไม่เกินลำดับที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ของกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลกโดยราคาอาหารสดเช่นหมูเนื้อแดงเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ซึ่งถือว่าต่ำกว่าโครงสร้างต้นทุนประมาณ สี่สิบ บาท หรือร้อยละ ยี่สิบ เช่นเดียวกับเนื้อไก่ที่ราคาต่ำกว่าราคาโครงสร้างต้นทุนประมาณร้อยละ สิบเจ็ด และไข่ไก่เบอร์สาม แม้ราคาจะปรับขึ้นในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงหน้าร้อนปริมาณผลผลิตไข่ไก่ลดลงและขนาดเล็กลงด้วยแต่ราคาเฉลี่ยยังต่ำกว่าราคาโครงสร้างถึงร้อยละ สิบหก ขณะที่ราคาผักในภาพรวมปรับลดลงจากสัปดาห์ก่อนเนื่องจากปริมาณผลผลิตออกมากขึ้นหลังจากมีฝนตกและกรมการค้าภายในช่วยระบายผักออกสู่ตลาดมากขึ้นส่วนราคาพืชผลทางการเกษตรช่วงเวลานี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเช่นข้าวทั้งสี่ชนิดที่ราคาตลาดสูงกว่าราคาประกันรายได้เกษตรกรเกือบทุกตัวมันสำปะหลังเฉลี่ยอยู่ที่ สามบาทสามสิบห้า ถึง สามบาทแปดสิบ ต่อกิโลกรัมถือว่าเป็นยุคทองของมันสำปะหลังไทยผลผลิตปาล์มน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าบาทถึง ห้าบาทห้าสิบ สตางค์สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ สี่บาทในขณะที่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อเนื่องที่กิโลกรัมละ สิบสอง บาทส่วนปัจจัยการผลิตสินค้าเกษตรสำคัญโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีก็ปรับตัวลดลงเมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมในปีที่ผ่านมาเช่นยูเรียลดลงร้อยละ ห้าสิบ และปุ๋ยอื่นๆเฉลี่ยลดลงประมาณร้อยละ สามสิบ โดยทั้งหมดนี้ถือเป็นการสะท้อนรายได้ของเกษตรกรที่เพิ่มขึ้นขณะที่รายจ่ายของประชาชนมีแนวโน้มลดลงจากราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในกลุ่มอาหารสดซึ่งถือว่ามีนัยสำคัญมีผลต่ออัตราเงินเฟ้อรวมทั้งราคาน้ำมันและราคาพลังงานโดยกระทรวงพาณิชย์คาดการณ์อัตราเงินเฟ้อไทยในปีนี้จะขยายตัวอยู่ที่ประมาณร้อยละสอง แต่จะอยู่ในกรอบที่ประมาณการไว้ได้หรือไม่นั้นคงต้องมีการจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะจนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นโยบายหลายอย่างถือเป็นตัวเร่งสำคัญทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าสูงขึ้นอาจมีผลสะท้อนถึงราคาสินค้ากดดันทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นอีกได้